สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมาสอนวาดรูป หนุมานเนาะ หนุมานลายไทยเนาะขีดเป็นโค้งก่อนนะครับแบบง่ายๆเนาะ นี่ซึ่งพี่จุนก็สอนวาดหนุมานไปเยอะแล้วเนาะ แบบทั้งตัวแบบหน้าตรงหน้าเฉียงนะครับสอนไป หลายแบบเนาะแบบง่ายๆด้วยแบบอะไรด้วยเนาะเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งน้องๆก็สามารถเข้าไปค้นหาใน playlist ได้เนาะในหมวดหมู่ลายไทยนะครับ นี่ขีดเป็นจมูกเนาะขีดเป็นโค้งนะครับ คลิปนี้ก็มีความยาวประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกเนาะ นี่ขีดขึ้นมาเป็นสันจมูกเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะของหนุมานเนาะ ซึ่งพี่จุนก็นำมา สอนวาดนะครับอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะนี่ขีดมา น้องๆใช้ดินสอเนาะในการวาดนะครับผิดก็จะได้ลบได้เนาะ นะครับ นี่ ก็สอนวาดพญานาคสอนวาดพญาครุฑ สอนวาด นะครับเยอะแยะไปหมดเลยลายไทยลายสักคาบุกิ ปลาคาร์ฟนะครับ ดารุมะก็สอนเนาะ นี่ขีดมานะครับ เป็นคิ้วเนาะเป็นโค้งๆนะครับ พี่จุนก็ใช้ปากกาพิกมาเนาะ นี่ เห็นไหมอันนี้ก็เน้น ให้เกิด ความหนาเนาะ นี่ รูปแบบหนุมานเนาะมีเยอะแยะเนาะ นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆเอามาทยอยสอนวาดสำหรับน้องๆที่ชอบลายไทยเนาะ นี่ขีดเป็นโค้งนะครับแล้วขีดงอนขึ้นนิดนึง นี่ก็วาดกันไปเรื่อยๆเนาะขีด คนไหนวาดตามไม่ทันให้กดหยุดนะครับกดหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปดูใหม่เนาะจะได้เกิดความเข้าใจเนาะจะได้วาดตามได้นะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ พี่จุนก็ไป อยุธยามานะครับร้อนมาก ร้อนมากๆเลยแต่คนไปกันเยอะนะ ช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะนะครับนี่ขีดเป็นลูกตา นะครับ เป็นส่วนโค้งเนาะมีขอบตาข้างบนด้วยเนาะ ค่อยๆขีดนะครับให้เป็นลูกวงกลมเนาะ เห็นไหมคนไหนวาดตามไม่ทันกดหยุดเนาะ คนไหนที่นะครับเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนาะพี่จุนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนด้วยเนาะนะครับ นี่ขีดเป็น ตรงตาเนาะตรงตาก็จะเป็น เหมือนสระอูเลยนะครับ นี่ดูให้ขนานกันด้วยแล้วขีดเป็นโค้งนะครับหางตาเนาะ นี่โค้งๆนิดหนึ่งมาเหมือนจรดแต่ไม่จรดเนาะ ก็เหมือนเว้นกับตรงคิ้วเนาะ นะครับ นี่แล้วก็ลูกตาเนาะกลมๆเห็นไหมคนไหนวาดตามอยู่เนาะ ก็สามารถที่จะใช้ดินสอเนาะนี่เป็นขอบ ข้างในลูกตานะครับจะได้ดูสวยๆเนาะ นี่ขีดย้ำเส้นนิดนึงเนาะตรงสันจมูกอ่ะ เดี๋ยวเห็นไม่ชัดเนาะ นี่ นะครับก็มีรูปแบบเยอะแยะมากนะหนุมานเนี่ยนะครับพี่จุนก็จะ ทยอยนำมาสอนวาดเนาะเต็มตัวก็สอนวาดไปแล้วเนาะ นี่ท่าทาง ต่างๆเนาะอันนี้ก็เหมือนก้นหอยเนาะเหมือนเลขหนึ่งไทยนี่แหละ ใช่ไหม นี่ขีดมานะครับ เห็นไหม นี่วาดที่กี่นาทีเอง เนาะ ได้แล้วอันนี้เป็นขอบตาล่าง มีขอบตาล่างมีขอบตาบนนะครับนี่ เห็นไหม แล้วก็พี่จุนก็มีคลิป เล่าเรื่องผีด้วยเนาะน้องๆคนไหนสนใจนะครับก็ รับชมได้เลยเนาะ เอาเรื่องผีมาเล่าด้วย <laughs> ในช่องพี่จุนเนี่ย นะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นสอนวาดการ์ตูนเนาะอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะ สอนน้องๆวาดรูปกันสอนวาดพญานาคสอนวาดลายไทยสอนวาด ลายสักคาบุกิการ์ตูนไททัน เต็มไปหมดเลย ซึ่งน้องๆสามารถเข้าไปค้นหาใน playlist กันได้เนาะ นะครับ พี่จุนก็แยกไว้เป็นหมวดหมู่และใน playlist เนาะนี่ใครอยากจะดูแบบไหนก็สามารถเลือกชมได้นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงปากแล้วเนาะ ปากของ หนุมานนี่เป็นโค้งๆนะครับ นี่ ขีดเป็นโค้งๆนะครับ อันนี้ก็ขีดเป็นลวดลายเป็นโค้งๆเนาะเห็นไหม นะครับที่สำคัญเนาะใช้ดินสอวาดกันนะครับผิดก็ลบได้เนาะ นี่ขีดเป็นโค้งมานะครับ นี่พี่จุนก็สอนวาดพระพุทธรูปด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าจะเอาอันไหนลงก่อนเนาะแล้วก็จะมีปลาคาร์ฟแบบง่ายๆเลยปลาคาร์ฟเพิ่งสอนไป นะครับแบบสวยงามแล้วก็แบบง่ายๆก็มีสวยงามแบบง่ายๆ นะครับแล้วก็ นะครับ นี่เห็นไหมขีดมานะครับ ปลาคาร์ฟนี่มีเป็นพันๆแบบเนาะเป็นหมื่นๆแบบเลยมั้ง นะครับพี่จุนก็พยายามเอามาสอนวาดเห็นน้องๆชอบกันเนาะแบบง่ายๆเนาะ อันนี้เป็นปากเนาะ นี่ปากล่างแล้วขีดโค้งมาเป็นเหมือนร่องฟันนะ ใครชอบหนุมานเนาะสามารถวาดคลิปนี้ได้เนาะ ซึ่งพี่จุนสอนวาดเยอะมากนะหนุมานเนี่ย สุขีพก็สอนวาดใช่ไหมอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนนี่แหละ เนาะน้องๆก็เข้าไปค้นหาในหมวดหมู่ลายไทยได้เนาะ ใน playlist นะครับ playlist ใครไม่รู้จัก playlist บ้าง <laughs> เนาะพี่จุนก็แยกไว้เป็นหมวดหมู่แล้วอันนี้เป็นเขี้ยวเนาะ เดี๋ยวน้องๆคนไหนชอบดู นะครับก็มาดูกันได้เนาะ นะครับนี่เป็นฟัน สักสองซี่เนาะฟันหน้าเนาะจะให้ดูสวยๆเนาะคลิปนี้ก็ มีความยาวไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับคลิปนี้ไม่น่าถึง อันนี้ก็เป็น คางเนาะ ช่วงไหน อันนี้ก็จะเป็นช่วงคางของหนุมานเนาะ นี่ขีดมานะครับเป็นโค้ง นะครับ นี่ นะครับ ขีดเป็นโค้งเหมือนเลขหนึ่งเลย นะครับ เห็นไหม นี่ได้แล้ว นะครับ นี่ ช่องพี่จุนก็ นะครับบางทีก็อาจจะมีบ้างเนาะลงคลิป เล่าเรื่องผีมั่งนะครับไปสถานที่ต่างๆมั่งเนาะ นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นหลักหรอก นะครับหรือจะลงพวกสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นหลักหรอกเป็นหลักจริงๆก็คือสอนวาดการ์ตูนนี่แหละ เนาะ เป็นสิ่งที่พี่จุน เนาะรักที่สุดนะครับ และคิดว่าจะทำไปตลอดชีวิตนี่แหละสอนน้องๆวาดกันเนี่ยลายไทยลายสักเนาะ การ์ตูนเงี้ยนะครับ นี่ ก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขแล้วก็ทำนานอยู่แล้วแหละไม่ได้รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรเนาะ นะครับเป็นคนชอบอยู่แล้วแหละนี่ ขีดมาเป็นโค้งเนาะก้นหอยตรงแก้มเนาะตรงแก้มหนุมานเนาะ นี่ น้องๆก็มาดูกันเยอะเนาะ นะครับ นี่ช่วงวันหยุดก็ดูมาดูกันวันนึงเป็นหมื่นครั้งเลยนะ นี่ ขีดมาเป็นเลขหนึ่งน้องๆคนไหนวาดหนุมานบ่อยๆนะ จะเริ่มชำนาญแล้วแหละ เนาะ นี่ ขีดเป็นโค้งเนาะ นี่ พี่จุนว่านะเล่าเรื่องผีเนี่ยยากกว่าวาดรูปอีก เชื่อไหม เนาะสรรหาเรื่องผีมาเล่าเนี่ยยากกว่าวาดรูปอีกยากกว่าสอนวาดรูปอีกนะ จริงๆนะครับ นี่สอนวาดรูปนี่ สบายเลยสำหรับพี่จุนเนาะ แต่เล่าเรื่องผีเนี่ย เหนื่อยกว่าเยอะ <laughs> จริงปะแต่อยากจะเอามาเล่ามั่งเนาะนะครับไหนๆก็มีช่องของตัวเองแล้ว ถึงจะเป็นช่องเล็กๆใช่ไหม ไม่ถึง ผู้ติดตามไม่ถึงแสนคนนี่ก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะเนาะ นี่แต่ก็ทำแบบให้มันมีคุณภาพเนาะ นี่อะไรที่มันน่าสนใจก็เอามาลงเนาะ นึกอยากจะเล่า เนาะก็เอามาเล่าให้น้องๆฟังกัน นะครับน้องๆก็คง ได้ฟังกันบ้างแล้วแหละเนาะ นี่ เห็นไม้ขีดเป็นโค้งนะครับ ก็พยายามพากย์เสียงเนาะ บางคลิปก็อาจจะไม่ได้พากย์เนาะ แต่ส่วนมากก็จะพยายามพากย์ให้เสียงนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะเหงากันซะนี่เป็นใบหู <laughs> เป็นใบหูนะครับพี่จุนก็เจ็บคอนะ ไม่สบายอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ ช่วงไหนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ย ก็จะเป็นหวัดเนาะ นี่ อากาศประเทศไทยก็ไม่รู้จะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ มั่วอีลุงตุงนังไปหมดนะครับบรรยากาศไออากาศของประเทศไทยเนี่ยมัน ไม่มีความแน่นอนเลยเนาะ ฤดูไหนเป็นฤดูไหนก็มั่วกันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ น้องๆสังเกตดูดิ หน้าร้อนฝนตกเฉยเลยเนาะ หน้าหนาวดันร้อนอีก เอาเข้าไป เนี่ยสภาพภูมิอากาศโลกมันเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นตุ้มหูเนาะ นี่ขีดมาเป็นซ้อนกัน นี่ นะครับ พี่จุนชอบอยุธยากับลพบุรีมากเลยนะไปหลายครั้งมากเลยอะ ไม่เคยเบื่อเลยอะ ชอบมากเนาะโบราณสถานเนี่ย เดี๋ยวว่าจะไป ว่างๆว่าจะไปเนี่ย ไปไหนเนาะสุโขทัยเนาะ เดี๋ยวต้องมีเวลาก่อน นี่ ภาคใต้ก็ไปมาแล้วภูเก็ตนครศรีธรรมราช ป่าก็ไปมาแล้วป่าอะไรนะ ห้วยขาแข้งนะครับอุทัยธานี นี่ ขีดมานะครับ แต่จริงๆเป็นคนชอบแบบโบราณสถานเนาะชอบวัดชอบไปตามวัดตามอะไรเงี้ยนะโบราณสถานเงี้ยหรือวัดเงี้ยพี่จุนจะชอบเป็นพิเศษนะครับ นี่ขีดมา ทะเลก็ เบื่อแล้ว <laughs> จริงๆนะ สัตหีบระยองทะเลสัตหีบระยองหรืออะไรเงี้ยเฉยๆแล้วอะ นี่พัทยาเงี้ย นี่ ขีดมาขีดโค้ง นี่ นะครับขีดมานะครับ เห็นไหมเป็นคน ว่าขี้เกียจเดินทางนะครับพูดจริงเนาะ <laughs> นี่ ยิ่งไกลๆเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปนะ ไปไกลๆนะไม่ค่อยชอบเลย นี่ นะครับ เห็นไหมขีดลงมาเป็นอะไรเนาะหู หนุมานเนี่ยรูปทรงก็แตกต่างจากที่เคยสอนวาดใช่ไหม ต้มหูก็แตกต่างใช่ไหม ก็จะมีก็อย่างที่พี่จุนบอกเนาะมีหลายแบบมากเลยอย่างน้องๆที่ติดตามพี่จุนมาก็จะสังเกตเห็นเนาะ นี่หนุมานหน้าตรงเนี่ย วาดสอนวาดไปกี่ครั้งก็ไม่รู้ทศกัณฐ์หนุมานสอนวาดไปนะครับ น้องๆท่านไหนสนใจเนาะ ก็เข้าไปค้นหาใน playlist ได้เนาะ นี่ สอนเขียนยันก็สอนเนาะเดี๋ยวก็สอนอีกเนาะเขียนยันเดี๋ยวดูก่อน <coughs> นะครับ น้องๆก็ชอบดูกัน เนาะ นี่อะไรที่สอนวาดเนี่ยน้องๆชอบกันเนาะ นี่ขีดมานะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็นพู่ตรงหูเขาเนาะ ตรงต้มหูเนาะ พญานาคก็สอนจนเนาะ นี่ ขีดมาครับ เนี่ยพี่จุนว่าวาดออกมาก็สวยเหมือนกันนะ ดูแล้ว ได้เลยเนาะ ขนาดไม่ได้วาดไม่ได้ร่างด้วยดินสอเนาะนี่ขีดค่อยๆอันนี้ให้น้ำหนักเส้นหน่อยเนาะให้มันโค้งๆเนาะ คนไหน วาดตามนะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะพี่จุนบอกให้เลยคือแบบว่า ใช้ดินสอเนาะใช้ดินสอวาดผิดจะได้ลบได้เนาะ นะครับ นี่พี่จุนก็เป็นหวัดนะกลับมาจากอยุธยาเนาะเป็นหวัดเนี่ย นี่ ถึงไหนแล้วครึ่งทางแล้วเกินครึ่งทางแล้วเนาะ คราวนี้ก็จะเป็นช่วงของชฎาแล้วเนาะขีดมานะครับ ก็ยังเหมือนเดิมเนาะวาดช้าๆให้น้องๆวาดตามกันคนไหนวาดตามไม่ทันก็กดหยุด นี่เป็นหัวตรงชฎา นะครับขีดโค้งลงมา นี่น้องๆคนไหนชอบดูก็มาดูได้เนาะ หนุมานนี่ก็สอนวาดไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเนาะ ลืมไปแล้วว่ากี่คลิปแล้วก็ไม่รู้เนี่ยสอนวาด อธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนี่ยสอนวาดทั้งตัวด้วยอะไรด้วยเนาะ พยายามไม่อยากจะทำคลิปยาวมากเนาะพี่จุนเนี่ยนี่ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับตรงส่วน สำหรับรูปนี้เนาะ ไม่อยากจะทำคลิปยาวมาก จริงๆ นะครับ แต่บางรูปมันก็ไม่ได้เนาะ อย่างหนุมานทั้งตัวเนี่ยโอ้โห มันต้องยาวแหละสอนวาดละเอียดหน่อยนี่ขีดมานะครับย้ำเส้นเนาะ เห็นไหม ดูให้ดีนะ นี่แล้วขีดมาโค้งนะครับ องค์พระพิฆเนศก็สอนไปเยอะเนาะ นี่น้องๆก็ดูกันเยอะแหละ นี่ขีดมานะครับเห็นไหม นี่คนไหนเหงาเนาะก็มาวาดรูปกับพี่จุนได้เนาะ นี่ ช่วงนี้พี่จุนว่ามันร้อนเนาะ แต่พี่จุนเป็นหวัดได้ไงไม่รู้ ตอนกลางคืนมันอาจจะเย็นก็ได้เนาะ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยคือ แล้วน้องๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยส่วนมากเป็น นะครับ น้องๆใหม่ๆผู้ชมใหม่ๆเนาะเข้ามากันเยอะ นะครับเยอะมากเลยนะผู้ชมใหม่ๆเนี่ย นะครับเพราะว่า YouTube เขาจะแจ้งไง นะครับ พี่จุนก็ทำ เนาะทำไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นสไตล์ของพี่จุนอยู่แล้วทำเพราะชอบวาดนะครับชอบสอนวาดชอบวาดเนาะ นะครับก็เลยทำต่อเนื่อง ไม่ได้คิดว่ามันลำบากหรือว่ามีปัญหาอะไรเลยเนาะ เพราะเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วแหละ เนาะถึงไม่วาดลง YouTube ก็วาดเล่นนะ เนาะ จะวาดเล่นทำไมให้เสียเวลาเนาะมาวาดลง YouTube สอนน้องๆดีกว่าได้ประโยชน์กว่าด้วยเนาะ นี่ ก็คิดว่า จะทำจน นะครับ <laughs> ทำไปตลอดนั่นแหละ เนาะ YouTube เนี่ย เพราะพี่จุนก็ชอบอยู่แล้วแหละ ถ้าทำในสิ่งที่เราชอบอันนี้เป็นโค้งเนาะ ทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันก็จะทำได้ไปตลอดเนาะน้องๆว่าไหม เนาะทำสิ่งที่เรารักอะ มันไม่ได้ฝืนใจทำนะครับเราอยากทำเนาะ นี่ ก็พยายามเล่าเรื่องผีด้วยเนาะอยากจะเอามาเล่าเนาะเป็นคติสอนใจน้องๆกันเนาะ เล่าไปกี่เรื่องแล้วก็ไม่รู้เป็น10เรื่องแล้วมั้ง เนาะ น้องๆได้ฟังกันบ้างยังก็ไม่รู้ แต่ก็ดูกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ นี่ขีดมาเป็นโค้งนะ อันนี้ง่ายๆเนาะ นี่ปรับเส้นเนาะให้เส้นหนาหน่อยเนาะ นี่ เห็นไหม สอนวาดไปกี่คลิปแล้วก็ไม่รู้เนี่ยหนุมานพาลีทศกัณฐ์พญาครุฑพญานาค องค์พระพิฆเนศ เดี๋ยวค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ทยอยเนาะเอามาวาดสอนวาดกันอีก นะครับ มีอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้วาดเนี่ย นี่ขนาดวาดลงคลิปบ่อยนะ ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะ ที่ยังไม่ได้วาดเนี่ยนี่อันนี้เป็นตรงหัวเนาะ ก็พยายามจะหาแบบง่ายๆเนาะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ พยายามตัดรายละเอียดพี่จุนก็พยายามตัดรายละเอียดออก โหไม่งั้นเราวาดกัน เมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้ถ้าเราวาดแบบว่าที่มีรายละเอียดเยอะนะ นี่ เห็นไหม สวยไหมเป็นยอดตรงหัวเขาเนาะ ใช่ไหม เนี่ย เห็นไหม นี่ ครับ เอาอย่างแรกเลยว่าถ้าพี่จุนสอนวาดเนี่ยพี่จุนก็ต้องมีความสุขนะในการสอน นะครับ ไอ้เรื่องที่ว่าคนดูเยอะดูไม่เยอะอย่างเงี้ย ก็เป็นประเด็นหลังเลยนะ ขอให้ทำมาแล้วเรามีความสุขเนาะวาดรูปสอนวาดรูปเงี้ย เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็สอนกันเนาะ อธิบายเนาะ นี่ให้น้องๆฟังกันเดี๋ยวน้องๆจะเหงาเนาะ เพราะว่ารู้ว่าน้องๆอ่ะ บางทีเนาะเหงาไม่รู้จะทำอะไรเนาะมาวาดรูปกับพี่จุนเนาะ พี่จุนก็เหมือนกันดูหนังเบื่อแล้วไม่รู้จะทำอะไร วาดรูป <laughs> เนาะ นี่ ขีดมาด้านหลังเนาะเหมือนเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ เนาะ เห็นไหมพี่จุนก็ไม่ได้เรียนลายไทยมานะครับไม่ได้เรียนเลยเนี่ยลายธงลายไทยเนี่ยแต่ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กก็เหมือนน้องๆแหละ นะครับ ก็ฝึกวาดมานะครับนี่ ขีดมา วันนี้ใช้ปากกาพิกมาเนาะ เบอร์8เนาะ จะได้หัวใหญ่ๆหน่อยน้องๆจะได้เห็นกันถนัดจริงๆปากกาธรรมดาก็วาดได้แหละ เนาะ นี่ นะครับ นี่ขีดมานะครับ ก็แล้วแต่เนาะคนชอบแบบไหนเนาะ น้องๆชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นเนาะนี่ เห็นไหม สวยไหมนะครับ นี่ เห็นไหมขีดมาเป็นโค้งนะครับ นี่ เห็นไหม น่าจะเป็นสิ่งเดียวเลยมั้งที่พี่จุนเลิกไม่ได้หรอกวาดรูปเนี่ย ตลอดชีวิตเนี่ย นะครับเพราะชอบนี่ขีดเส้นซ้อนเนาะ เพราะชอบอยู่แล้วเนี่ย ชอบวาดชอบสอนอะไรเงี้ยนะครับ นี่ขีดเส้นขนานมา อันนี้ก็ให้น้ำหนักเส้น ตรงจมูกเนาะชัดๆนะครับ จะเสร็จแล้วแหละนี่ เหลือตรงไหนตรงคอเนาะวาดตรงคออีกหน่อยเนาะ นี่วาดเป็นเส้น ลากเส้นลงมาเป็นโค้งๆเนาะ นี่เห็นไหม ตีโค้งเลยใช่ไหมเส้นตรงลายคอเนาะ สังเกตดูเนาะเขาจะมีอย่างเงี้ย นะครับเส้นตรงคอเนาะของหนุมานเนี่ย เห็นไหมขีดโค้งมานะครับ นี่ นะครับ ขีดเป็นโค้ง ก็ไม่ค่อยมีใครสอนวาดเนาะลายไทยลายสักอะไรเงี้ย สอนแบบละเอียดอะไรเงี้ย ก็ช่องพี่จุนเนี่ยก็จะเป็น ช่องที่เน้นสอนวาดนะ นี่วาดกันแบบช้าๆบ้างง่ายๆบ้างภาพง่ายๆบ้าง อาจจะมียากบ้างเนาะสลับกันไปบ้างเนาะนี่ พี่จุนก็ นะครับไม่รู้เสียงจะหายอีกเปล่า นะครับ นี่ขีดเส้นเดิมเนาะเน้นย้ำเนาะ น้องๆที่ชอบเนาะลายไทยใช่ไหม นี่ภาพนี้ก็สวยพอสมควรแหละ ได้แล้วหนุมานง่ายๆเนาะ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าพี่จุนวาดจริงๆนะ15 ทีก็เสร็จมั้งเนี่ยภาพเนี้ย อันนี้ก็เป็นลายเนาะตรงหางคิ้วเนาะเป็นลายเหมือนเลขหนึ่งแหละ เนาะให้น้องๆคิดดูเลขหนึ่งไทยเนาะ ก้นหอยเงี้ยนะครับ นี่พี่จุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วย นะครับพี่จุนจะได้มีกำลังใจเนาะ ทำคลิปออกมาสอนวาดนี่ขีดเป็นแง่งๆสอนวาดอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนออกมาให้น้องๆชมกันอีกเยอะๆเนาะ นะครับ นี่ น้องๆคนไหนชอบเนาะชอบเกี่ยวกับการวาดรูปชอบดูชอบวาดตามนะ ก็มา นะครับ มาวาดตามกันได้เนาะอันนี้ก็เน้น เส้นซ้อนเนาะตรงคิ้วจะได้ดูสวยๆเนาะ ก็เป็นการตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะ นะครับ นี่ให้มันโค้งๆเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่จุนต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ